เดี๋ยวโดน
เออไม้สวยดิ
อืม โอ้มองไม่เห็นเลยตรงเนี้ย ติดป่าวะ มองไม่เห็นเลยวะ <laughs> มองไม่เห็น โอ้ เฮ้ยหัวโตวะ หัวโตยังวะ
เอส ว่าแล้ว
รอมันเลยเมื่อกี้นะ
รอน กินไหม
แน่แน่นอนเนาะ
สัญชาตญาณนักตกปลา
ไม่สวยวะช็อตเมื่อกี้
ผมไม่ไอใหญ่นะ ต่ำไม้น้ำบาน
มันชัวร์มันต้องชัวร์ แล้ว มีปลาใหญ่ที่ไหน ได้ยินเสียง ได้ไหม
มองไม่เห็นเลยวะ
หมดแล้ว โอเค โอเค อื้อหือ โอเค ดิ้นบ่อยดิ ดีแล้วที่มันไม่โดน
ดูน้ำก็เพื่อม
เสือกเอาอะไรมาอีกวะนะ พลาดไปแล้วหนึ่ง ขนาดปล่อยเหยื่อจมแล้วด้วยนะเบิร์ด
อืม
ต้องได้ยินเสียงเหยื่อตก
แสงวะ
โอ้ยไปเอาอะไรมาอีกวะ จักดอกเมื่อกี้ โมเมนต์เจ็บแล้วมั้งเบิดตัวนั้นเนาะ
อืม
ถ้ามีตัวดูนี่เอาแล้ว
อืม
ได้ยินเสียงเหยื่อมันตกบ่อยขนาดนี้ ไม่เหลือเหมือนตัวนั้นเห็นไหม ฟังเสียงพี่เบิร์ด
เลี้ยงลูกคอกก็เนี่ยปลาเนี่ยเห็นไหม ดูนะ
อันนี้มันเยอะว่ะ
นี่แหละปลากินไม่ระแวงดี
หล่นตุ้มผมไปแล้วนะ อย่างนี้อีกแล้ว
โทรศัพท์ร่วงนี่
ของมือไว้แล้วไม่ต้องกลัว
เอา กัดเหยื่อกู้กระโดดมาโชว์ตัวด้วยดิตุ้มแล้วก็โดดขึ้น เอาเหยื่อขึ้นบกด้วย ว่า
เปลี่ยนสี
ไม่เกี่ยว กับสี ตีเนี่ย สีที่อะไรไปกิน ขอให้มีตัว แล้วก็ได้ยินเสียง
เรียบร้อยครับ มา
สูตรดี
จนได้ครับ
สวยว่ะ ช็อตนี้ บิวฟู
กบหมานครับ
<laughs> ใหญ่ใหญ่ เยี่ยมครับ
มีตัวต้องสวบ confirm บึ้ม ใส่ถุงไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อย ดูอาการมันว่ามันจะรอดหรือเปล่า ถ้าอาการมันยังเข้มแข็งแข็งแรงดีเราก็ปล่อยมันครับ เราต้องดูบาดแผลมัน สันดอกว่า ลุยต่อครับ ถ้ามันได้ยินเสียงกบหมานมันต้องอย่างนี้
กบมานมาแล้ว